สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเลื่อยจิ๊กซอว์ของ Dewalt นะครับ ยี่สิบ โวลต์ Max เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เป็น Brushless Motor นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ เกี่ยวกับงานไม้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดตรงตัดซิกแซกนะครับ ตัดตัดตัดตามรูปทรงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเปล่านะครับ ก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะ เป็นใบตัดของเขานะครับ นะครับ fast and clean นะครับ ก็คือเร็วแล้วก็ สะอาดนะครับ หรือว่าประมาณว่า คือมันจะเรียบอะนะครับผม เวลาเราตัดคือจะเรียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ การใส่เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กดล็อกตรงนี้นะครับ จับเอาตัว เนี่ยครับ เสียบเข้าไปเลยเนี่ย ง่ายๆเลยนะ คือแบบนี้เลยนะครับไม่ยากนะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ แค่นี้แน่นละ แน่นเลย นี่ครับ แน่นมาก นะครับ แล้วออกก็นี่ครับ ใส่ก็เสียบปล่อยนะครับ แค่นี้เองนะ ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของรูปทรงนะครับ การจับอะไรเนี่ยผมบอกว่า กระทัดรัดแล้วก็จับถนัดมากเลยนะครับ ก็ จะเป็นโทนในส่วนของสีเหลืองกับสีดำนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยช่วงนี้นะครับ จะเป็นยางทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เราจับใช้งานเนาะ จับเนี่ยถนัดนะครับ ทำให้เราเนี่ยจับได้มั่นคงแล้วก็แน่นมากยิ่งขึ้นเนาะ เวลาใช้งานอาจจะจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้แล้วก็ตัดเนาะ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมารีวิวคร่าวๆว่าการใช้งานมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับ สวิตช์นะครับ เราใช้งานก็ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะล็อกนะครับ ล็อกไม่ให้กดได้นะ กดตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ เผื่อบางครั้งเนี่ยเผลอเลอเดินไปเดินมานะครับ เราไปกดนะครับ เราก็ต้องล็อกไว้ก่อน ส่วนตรงนี้เป็นการปลดล็อกนะครับ ปลดล็อก อ่า ส่วน speed นะครับ มีให้ถึงเจ็ดระดับนะครับ สามารถปรับได้หนึ่งถึงเจ็ดเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับเรื่องของ การตัดนะ ลักษณะของการตัดว่าเราอยากให้ตัดแค่เป็น แบบธรรมดานะครับ ก็คือขึ้นลงธรรมดานะครับ ส่วนถ้าปรับมาตรงนี้เนี่ย จะเป็นการตัดแบบว่า อ่า เร็วยิ่งขึ้นนะ ทำให้ อ่า ลักษณะของใบเขาเนี่ยจะมีการเตะใบขึ้นลงนะครับ เตะใบไปข้างหน้านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ cover นะครับ สีดำๆเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ นะ ปึ๊บ นี่ครับ ออกได้ละ เวลาใส่ก็ครอบไปอย่างนี้เลย ครับ นี่นะครับ ก็ควรใส่ไว้เนาะเพื่อป้องกันชิ้นงานของเราเนี่ยไม่ให้เป็นรอยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเปิดปิดนะครับ เปิดตัวล็อกใบนะครับ สามารถที่จะ ปลดล็อกได้นะ ก็คือแค่ง้างแบบนี้เองนะ ง่ายนะครับ ผมว่าดีไซน์มาใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ตรงเนี้ย ไม่ต้องไขไม่ต้องอะไรเลยนะนะครับ ก็มาดูสเปคกันสักนิดนึง สเปคเนี่ยก็คือเป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ max นะครับ ตัว stroke นะครับก็คือ ระยะการเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ย ระยะชักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ หรือ สอง เซน สองจุดหก เซนนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนสุดท้ายคือเรื่องของการปรับฐานนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ถึง ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศานะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวปรับก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับ ปลดล็อกนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ ปลด ตัวฐานเนี่ยเพื่อให้ปรับได้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่ว่าล็อกก็คือดึงมาฝั่งนี้ ปลดล็อกไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วเวลาเราจะปลดล็อกเราก็ดันไปก่อน ดันไปหน้านะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะหมุนได้นะครับ เขาก็จะมีล็อกล็อกที่ สี่สิบห้า ที่ศูนย์องศาให้นะครับ เวลาจะล็อกที่ สี่สิบห้า เราก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ แค่นี้เอง แต่ถ้าเราจะใช้องศาอื่นล่ะนะครับ เราก็ไม่ต้องดันเข้าไปนะครับ เราเนี่ยสมมติเราจะใช้แค่นี้นะครับ เราก็หมุนมานะ ประมาณนี้อ่ะ สามสิบ องศาเนี่ยเราก็ล็อกเลยนะครับ ล็อกอย่างนี้เลยก็ได้ ก็ใช้ได้เลยนะครับ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราจะใช้ที่องศาที่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นที่องศาศูนย์เนี่ย เราสามารถที่จะ ดันเข้าไปล็อกได้นะ เพราะเขาจะมีตัวร่องล็อกให้อยู่นะ เราก็แค่นะครับดันเข้าไปแล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ต้องอย่างที่บอกไปเนาะ เป็นตัวเปล่านะครับ เราก็ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะใช้กับตัวนี้นะ สิบแปด โวลต์เนี่ยใช้ด้วยกันได้นะครับ เวลาการใส่เนี่ยแนะนำนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยผมว่า เอ่อคนส่วนใหญ่หรือว่าทั่วไปเนี่ยก็คือจะใส่อย่างนี้เลยนะ แล้วก็แทกเข้าไปเนี้ยนะครับ คือแต่ถ้าเป็นทางที่ดีนะ ผมแนะนำว่าเวลาใส่เนี่ยไม่รู้นะ สำหรับผมนะ ผมจะกดตัวเนี่ยครับ ตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ค่อยใส่แล้วปล่อยอย่างนี้นะครับ มันจะอาจจะช่วยเรื่องของการ ป้องกันนะครับ ไม่ให้บางส่วนเนี่ยกระแทกกันอะไรเงี้ยนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ก็แนะนำครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปลองใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะลองตัดนะครับ โดยใช้นะครับ แบบตัดขึ้นลงธรรมดานะครับ ตรงนี้นะ ปรับมาตรงนี้เนาะ ธรรมดา แล้วก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์แรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ขึ้นลงธรรมดาเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์ สักเบอร์เบอร์สี่แล้วกันนะครับ อ่า เบอร์สี่นะครับ เกียร์สี่นะ แล้วลองดูนะครับ แต่ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ ขึ้นลงธรรมดานะ นี่นะครับ จะเห็นว่านะ ลักษณะของการตัดเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เร็วขึ้นมาแบบ หลายเท่าตัวเลย แล้วก็ต้องบอกว่าความรู้สึกที่ผมลองใช้นะ คือมันนิ่มนะ เวลาตัดนิ่มมากเลยนะครับ ต่อมาผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์เจ็ดเลย เรามาดูเบอร์เจ็ดดีว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ เราดูนะครับ ยังเป็นขึ้นลงธรรมดานะครับ เนี่ยนะครับ สบายเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้เบอร์เจ็ดเหมือนกันนะครับ เบอร์เจ็ดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นการตัดแบบเร็วนะครับ มีการเตะใบไปข้างหน้านะครับ ลองดูนะ นี่นะครับ ต้องบอกว่าเร็วมากยิ่งขึ้น แต่ว่าข้อสังเกตของเราคืออะไรนะครับ เวลามีการเตะใบเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะของตัวตัวขอบของไม้เนี่ยนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ มันจะมีเศษของไม้เนี่ยขึ้นมานะครับ นะครับ เป็นหยักๆแบบนี้นะนะ จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูแบบธรรมดานะ เบอร์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบกันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ความต่างระหว่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเรียบกว่า มันจะไม่มีเศษไม้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้จะแบบดูคลีนกว่านะครับ ดูสะอาดกว่านะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเห็นไหม จะมีเศษไม้ขึ้นมา ครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวนี้เห็นไหม ไม่มีนะครับ หรือมีน้อยมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับ ของเรื่องการ เลือกโหมดการตัดนะครับ อันเนี้ยจะตัดแบบได้เรียบนะครับ แต่อาจจะช้านิดนึง ส่วนอันเนี้ยจะตัดได้เร็วนะครับ แต่ว่าลักษณะของตัวขอบไม้ที่เราตัดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของตัวเลื่อยรุ่นนี้เนี่ยคือว่านะครับ ตัวสวิตช์นะครับ เขาจะปรับความเร็วตามแรงกดของเรานะครับ ถ้าเราอยู่เบอร์เจ็ดก็ตามนะครับ แต่เราไม่ได้กดเต็มที่เนี่ย นะครับ การขึ้นลงเขาก็จะช้านะครับ เห็นไหม เราสามสามารถที่จะเลือกการใช้งานได้เนาะ แบบว่าเริ่มต้นเราอยากให้ช้านะครับ เราก็ค่อยๆกดนะครับ แต่ถ้าอยากให้เร็วเราก็กดเยอะๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองตัดแบบซิกแซกนะครับ ตัดแบบเป็นรูปทรงให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่านะครับ ตัดได้แบบเรียบเนียนเลยนะครับ ขนาดนี้เป็นไม้ โอ เอช บี นะ เพราะไม้ โอ เอช บี จะเป็นไม้ที่แบบไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเศษไม้ที่มันแปะๆกันใช่ไหม แต่จะเห็นว่าขอบเขาเนี่ยก็ยังแบบเอ่อดูคลีนอยู่นะครับ เพราะว่าผมใช้โหมดธรรมดาเนี้ยนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองตัดแบบใช้โหมดแบบนี้เลยนะครับ เร็วๆนี้เลยนะ เวลาจะตัดไม้แบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้แคมป์ให้แน่นๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเรามาดูนะ อ่าอันเมื่อกี้นะครับที่ผมตัดเนี่ยคือ อ่าอันนี้ นี่นะครับ เห็นไหมความแตกต่างนะครับระหว่างแบบตัดธรรมดานะครับโหมดธรรมดากับโหมดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับดูลักษณะนะครับของผิวขอบนะครับ ความเรียบนะครับกับตรงนี้นะเห็นไหม มันจะต่างกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องเลือกใช้นะว่างานที่เราใช้ต้องการความเรียบขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่ไม่อยากให้งานของเราขอบสวยเนี่ยเราก็ต้องเลือกโหมดแบบตัดลงธรรมดานะครับ
ก็สรุปเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้นะครับตัวเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ดี ซี เอส สามสามสี่ บี ตัวนี้นะครับของ Dewalt นะครับต้องบอกว่าถูกใจนะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยนิ่มนะครับการตัดอะไรเงี้ยนิ่มมากแล้วก็มีโหมดการใช้งานให้เราเลือกฟังก์ชันการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระดับความเร็วนะครับมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดเลยนะครับแล้วก็สามารถตัด ได้เรียบเนียนมากเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยถูกใจมากๆเลยนะครับแล้วก็จะได้นำมาใช้ในงานที่มีการตัดเป็นรูปทรงนะครับเข้าโค้งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หวังว่าการรีวิวในครั้งนี้นะครับจะเป็น ข้อมูลหรือว่าเป็นไอเดียนะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเลยเป็นเครื่องมือช่างอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราควรจะมีในงานไม้นะครับผมก็เป็นตัวเลือกของเราได้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับการรีวิวก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการซื้อมาเนี่ย แนบไว้ให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับสามารถที่จะลองเข้าไปดูรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยดูก่อนได้นะครับก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับผมแล้วก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจเครื่องมือช่างต่างๆนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ